สวัสดีครับ ขอต้อนรับช่อง สตร๊องเกอร์ นะครับผม คลิปในวันนี้นะ ผมก็จะพามาทำคลิปเกี่ยวกับเส้นทางนะผม ในการไปศึกษาพระแท้ที่บ้านลุงสมศักดิ์นะครับผมนะ ก็ต้องขออภัยเพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ใช้ ผมจะใช้กล้อง GoPro แทนนะครับผมนะ ก็อาจจะภาพอาจจะไม่สวยถูกใจหลายท่าน <laughs> นะก็ นะแต่เราเน้นที่เส้นทางดีกว่าเนาะโอเค ตอนนี้ผมกำลังเดินทางออกจากบ้านไปแล้วผมนะก็เดี๋ยวผมจะไปเริ่มต้นที่สายสามหกเลยนะครับ หลายคน ที่ที่จะมานะผมแล้วมาไม่ถูกก็ผมจะให้ยึดหลัก สายสามหกเป็นหลักเลยครับผมนะก็มันเป็นเส้นทางง่ายๆเลย นะเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆรู้จักสายสายสามหกเนี่ยท่านจะมาจากตราดจันทบุรีก็มันก็ต้องผ่านสายสามหกเนาะ มันก็จะง่ายกว่านะครับนะจะง่ายกว่า หรือท่านไหนที่มาจาก ทางปลวกแดงทางอะไรพวกเนี้ยที่ว่าอยู่ในอีกฝั่งนะนะ ก็ง่ายๆครับผมถ้าเราไม่อยากจะไปเลี้ยวเลี้ยวเยอะเราก็มาสายสามหกเลยง่ายดี นะครับ พอเข้าสายผมปุ๊บทีนี้เดี๋ยวจะง่ายเลยเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่าต้องไปทางไหนต้องสังเกตอะไรบ้างเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปสายหกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละครับผมตอนนี้ผมก็มาออกสายสามหกแล้วผม เริ่มต้นตรงที่วัดเขาจอมแห่แล้วกันเนาะคือด้านซ้ายด้านคุณครับ วัดเขาจอมแห่จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมนะ เพื่อที่มาจากจันทบุรีตราดหรือว่ามาจากเส้นทางที่มาจากปลวกแดงบ่อวินอะไรเงี้ยถ้าเกิด มาสายสามหกนะครับก็สามารถมาทางนี้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นวัดทางวัดเขาจอมแห่นะครับผมนะทางขึ้นวัดเขาจอมแห่ เพื่อนๆก็สังเกตป้ายนี่นะครับผมนะ นะครับถ้าเราจะไปศึกษาพระแท้ที่บ้านลุงนะครับ อ่ะเนี่ยก็มาตามทางเรื่อยๆเพื่อนๆก็ขับไปเรื่อยๆเลยครับผมเส้นสามหกยาวเลยครับผม จนถึงสี่แยกขนำไร่นะครับผมนะ ก็มีจุดสังเกตง่ายๆครับผมไม่ยาก เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปจนถึงจุดสี่แยกขนำไร่นะครับ วันนี้ผมจะต้องทำสองเส้นทางครับมาจากทางอีกฝั่งหนึ่งครับผมจากปลวกแดง จาก จันทบุรีตราดนะและอีกเส้นทางก็จะมาจากกรุงเทพนะครับผมนะสายที่ว่านั่ง มอเตอร์เวย์ขับผ่านเส้นทางมอเตอร์เวย์มานะ บางท่านเขามาไม่ถูกนะเขาไม่รู้จัก เขามาถูกมาตาม จี พี เอส ถูกนะแต่ว่า เขาไม่รู้จักบ้านลุงนะเดี๋ยวคลิปนี้นะผมนะก็จะ วิ่งตามเส้นทางนี้จะเห็นแบบชัดๆเลยครับนะว่า เส้นทางไปบ้านลุงจะเป็นยังไงมีอะไรสังเกตบ้างเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปที่ แยกขนำไร่กันครับผม โอเคครับผมเพื่อนๆอ่านี่ก็ขับมาเรื่อยๆจนถึง อ่าเขาเรียกว่าตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าตลาดนพเก้านะครับผมนะก็จะก่อนถึงขนำไร่นะครับผมนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตว่าก็จะมีสะพานอยู่นะครับ นั่นคือสะพานข้ามสี่แยกขนำไร่นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมาจากจันทบุรีตราดหรือปลวกแดง ให้เพื่อนตีออกซ้ายไปนะครับผมนะตกไฟเลี้ยวหรือว่าชิดซ้ายไว้ มันจะมีทางแยกออกไปเข้าเลี้ยวตรงสี่แยกนะครับ ก็ง่ายๆนะครับเนาะ พอเจอถึงตลาดนพเก้าเห็นไหมครับด้านซ้ายก็จะมีตลาดครับเป็นตลาดเล็กๆเพื่อนๆก็ชิดซ้ายไว้ เราจะไปลอดใต้สะพานกันนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกขนำไร่นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ ยังไม่ไม่ถูกก็ พิมพ์ใน จี พี เอส ก็ได้นะว่าสี่แยกขนำไร่นะครับนะมันก็จะมาลงตรงนี้นะผม จี พี เอส ก็จะชี้มาที่นี่ครับ สี่แยกขนำไร่ แต่เนี้ยเดี๋ยวพอถึงสี่แยกปุ๊บนะครับก็จะมีเส้นทางไปเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ เพื่อนมาทางนี้ก็ติดไฟแดงเนาะ แล้วเพื่อนๆก็จะเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ แต่พอดีอันนี้ผมทำสองเส้นทางเดี๋ยวผมต้องเลยไปก่อนนะแต่ผมจะทำทางเลี้ยวทีเดียวเลย โอเค ถ้าเพื่อนๆมาถึงตรงนี้นะครับผมนะให้เพื่อนๆเลี้ยวขวาไปนะครับผมนะเลี้ยวขวาลอดใต้สะพานไป นะครับ เพื่อนเลี้ยวขวาลอดใต้สะพานไปเลยนะครับก็จะเจอทางตลาดซอยสิบสามนะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเลี้ยวขวานี่นะแต่ว่าผมจะตรงไปก่อน โอเค เอาละครับผมอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางจากเพื่อนๆที่มาจากกรุงเทพหรือสายเหนือสายใต้อะไรนะครับนะก็จะมาทางมอเตอร์เวย์ถูกไหม ครับถ้าเพื่อนมาทางมอเตอร์เวย์ครับก็มาลงมอเตอร์เวย์ที่ชลบุรีเนาะ ก็ก็จะมีป้ายบอกมาตลอดทางนะเพื่อนๆก็มาตามทางแล้วผมนะแล้วก็จะมีอ่ามอเตอร์เวย์ด่านสุดท้ายก็จะเขียนว่าเข้าระยองแล้วผมนะเพื่อนๆก็เลี้ยวซ้ายมา มาทางระยองแล้วเพื่อนๆก็ตรงมาตลอดเลยครับผมอ่านี่จะเป็นเส้นทางต่อจากมอเตอร์เวย์ออกมานะผมนะหลังหลังจากที่เพื่อนๆเลี้ยวซ้ายมานะ อ่าเพื่อนๆก็ขับมาตรงมาเรื่อยๆไม่ต้องเลี้ยวไหนนะครับผมนะเจอสี่แยกเจออะไรก็ไม่ต้องเลี้ยวครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนที่เอ่อยังไม่ค่อยคุ้นทางหรืออะไรก็ลองพิมพ์ใน จี พี เอส นะว่าสี่แยกขนำไร่นะครับผมนะจุดประสงค์ของคลิปนี้ก็คือแนะนำเส้นทางไปศึกษาพระแท้ที่บ้านลุงนะครับ นะเพื่อนๆก็ลองพิมพ์ใน จี พี เอส นะว่าสี่แยกขนำไร่เดี๋ยวต่อจากขนำไร่เดี๋ยวผมจะชี้ บอกจุดสังเกตจุดเส้นทางให้จนไปถึงบ้านลุงให้ให้เพื่อนๆได้ได้เข้าใจนะครับนะก็ ง่ายๆเลยเดี๋ยวเราจำที่ขนำไร่ก่อนนะครับสี่แยกขนำไร่ เพื่อนๆก็ตรงมาเรื่อยๆนะจากมอเตอร์เวย์นะครับมาจากกรุงเทพภาคเหนือเชียงใหม่อะไรก็ หรือจะแวะมาไหว้ไหว้พระแล้วก็แวะบ้านลุงก็ได้นะหรือจะไปบ้านลุงก่อนแล้วก็ไปวัดวัดก็ได้ครับเส้นทางใกล้ๆกัน นะครับเพื่อขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ ขับมา ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะเอ่อ จาก มอเตอร์เวย์ผมนะสิ้นสุดมอเตอร์เวย์แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าระยองมาเนี่ย มาจนมาถึงตรงเนี้ยน่าจะประมาณสักยี่สิบกว่าโลประมาณสามสิบโลโดยประมาณนะผมสามสิบโล เนาะ รถใหญ่ค่อนข้างเยอะก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยครับเพราะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางพาณิชย์นะครับผมนะเป็นเส้นทางสายสามหกเส้นทางพาณิชย์รถสิบล้อจะวิ่งเยอะมาก นะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะระวัดระวัง <laughs> โอเคนะครับก็เพื่อนๆก็นะดูตามคลิปผมเลยนะเนี่ยอ่าอันนี้ก็จะถึงสี่แยกขนำไร่ละ นะครับ นี่ ตรงจุดนี้นะผมนะก็จะเป็นวัดเขาแกแลด้านซ้ายเห็นไหมเพื่อนเห็นป้ายไหมวัดเขาแกแลนะตรงนี้เขาเรียกซอยสิบสี่นะผมนะเขาเรียกซอยสิบสี่ ตรงสี่แยกขนำไร่ก็จะเป็นซอยสิบสามนะก็โอเค พอเพื่อนเห็นเนี่ยเห็นป้ายอ่าที่ว่าไปจันทบุรีไปเข้าเมืองตัวเมืองระยองกลับรถเนี่ยให้เพื่อนชิดซ้ายไว้นะครับผมนะ เพื่อที่เราจะไปตรงสี่แยกขนำไร่เพื่อที่เราจะเลี้ยวซ้ายไป อ่ะโอเคเพื่อนๆก็ชิดซ้ายไว้มันจะมีทางแยกออกมา เพื่อนก็ชิดซ้ายเลย อ่ะพอชิดซ้ายปุ๊บนี่ตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกขนำไร่แล้วครับผมเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะเขาเรียกสี่แยกขนำไร่นะ เพื่อนชิดซ้ายแล้วก็ตัวเตรียมตัวเลี้ยวซ้ายนะครับผม นี่ครับผมนะนะตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกขนำไร่นะเพื่อนๆจำไว้นะครับ เส้นทางมันเป็นเส้นทางหลักนะตรงนี้สี่แยกขนำไร่ เราจะเลี้ยวเข้าไปในซอยสิบสามตลาดซอยสามกันเราก็เลี้ยวซ้าย โอเค เนี่ยครับหลังจาก สี่แยกขนำไร่เพื่อนๆก็ผ่านสี่แยกขนำไร่เพื่อนๆก็เลี้ยวซ้ายตรงมา ถ้ามาจากเส้นปลวกแดงก็เลี้ยวขวาตรงมานะผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องใหม่นะให้ให้มันสังเกตทางซ้ายเป็นหลักนะเพราะเราจะไม่มองทางขวาเลยเราจะมองซ้ายอย่างเดียว นะครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องนิดนึง แป๊บนึง นะให้เราสังเกตจุด ด้านซ้ายของ อ ของคลิปนะเพื่อนๆสังเกตนะอ่ะเดี๋ยวผมจะตั้งให้เอียงๆซ้ายให้เห็นจุดเด่นชัดๆนะครับ โอเคมา หลังจากผ่านเลี้ยวเลี้ยวจากขนำไร่มาเพื่อนก็ตรงมาตลอดนะครับไม่ต้องเลี้ยวไหนครับผมนะ ตรงอย่างเดียวครับ ตรงอย่างเดียว ตั้ง โอเค นะครับตรงนี้ก็จะเป็นนิคมซอยสิบสามครับผมนะก็จะมีโรงงาน โรงงานหลายโรงงานเลยครับผมนะครับโรงงานจะอยู่เขาจะอยู่ข้างหลัง ก็อยู่ข้างหลังแบบเส้นข้างหลังอีกนะเทียบอีกเป็นสิบโรงงานเลยครับนะ อ่าตรงนี้ว่าเรื่องนิคมซอยสิบสามนะครับ เพื่อนก็ตรงไปตลอดนะครับไม่ต้องเลี้ยวไหน ตรงอย่างเดียว ง่ายๆสุดก็อย่างที่ที่ผมบอกก็คือพิมพ์ใน จี พี เอส ว่าสี่แยกขลำไร่ซอยสิบสามนะเพื่อนๆพิมพ์ลงใน จี พี เอส นะสี่แยก ขลำไร่ซอยสิบสาม นะเดี๋ยวนางสิริก็จะพาแนะนำเส้นทางเพื่อนมาจนถึงตรงนี้ครับเพื่อนๆก็ดูคลิปผมต่อมานะผมนะก็เลี้ยวซ้ายมาแล้วก็นี่ครับ ถ้ามาจากกรุงเทพหรือมอเตอร์เวย์ก็เลี้ยวซ้ายมาถ้ามาจากจันทบุรีตราดปลวกแดงก็เลี้ยวขวาครับผม นะ เพื่อนก็ตรงมาเรื่อยก็มีจะเป็นนิคมโรงงานทางซ้ายใช่ไหมจะเป็นนิคมโรงงานหลายโรงครับผมเป็นสิบโรงเลย ครับ เพื่อนๆตรงมาเรื่อยๆปุ๊บเพื่อนๆก็จะเจอสี่แยกไฟแดงอีกหนึ่งไฟแดงครับ อันนี้ไม่ต้องเลี้ยวนะผมตรงอย่างเดียวครับ ครับ เดี๋ยวรอติดไฟแดงแป๊บ สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเราเจอ สี่แยกไฟแดงต่อจากขนำไร่ไม่ต้องเลี้ยวนะผมนะตรงอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องเลี้ยว ครับหลังจากเพื่อนๆผ่านไฟแดงมาก็ตรงอย่างเดียวนะครับ สังเกตอ่าด้านซ้ายก็จะมีพวกอ่าร้าน ร้านพาณิชย์ร้านอะไรโรงงานทั่วไป ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปจำตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตลาดนัดนะครับ เพราะว่านั้นใกล้บ้านลุงแล้วครับ นี่เพื่อนๆก็ตรงมาเรื่อยๆนะจากไฟแดง ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนซอยสิบสามนะครับนะก็จะเป็นซอยสิบสามนะครับ เดี๋ยวตลาดซอยสามจริงๆเขาจะเริ่มตั้งแต่ตลาดนัดนะครับผมนะเขาจะเรียกตลาดซอยสิบสามนะเพราะว่าเป็นตลาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะขับช้าๆนะครับนะให้เพื่อนได้จดจำเส้นทางนะครับเนาะโอเค นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงงานใหญ่อีกโรงงานหนึ่งนะครับผมเนาะก่อนตลาดนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ มาถึงตลาดนะครับนะข้างหน้านะครับเพื่อนสังเกตด้านหน้าด้านซ้ายนะที่มีศาลาริมทางอยู่ครับ อันนี้เขาจะเรียกตลาดซอยสิบสามนะผมนะเป็นตลาดนัดใหญ่นะครับ วันหนึ่งก็มีคนมาเดินหลายหมื่นนะครับผมนะประมาณสองสามหมื่นคน ต่อวันนะครับก็ตลาดใหญ่ นะครับนี่อันนี้คือตลาดนัดซอยสิบสามนะ นะบริเวณนี้เขาเรียกว่าตลาดซอยสิบสามครับผมบริเวณเนี้ย ก็จะเป็นที่เจริญนะครับผมเนาะก็อาจจะไม่เจริญเท่าเมืองใหญ่นะแต่ก็เจริญอยู่ <laughs> โอเค อ่ะเพื่อนๆสังเกตไหมครับก็จะเจอเซเว่นนะครับนะ นะเพื่อนๆก็เลยเซเว่นไปหน่อยนึง นะก็เจอเซเว่นเพื่อนๆเลยเซเว่นไปนิดนึง นะครับพอเลยเซเว่นไปก็จะเจอโลตัสนะครับโลตัสเอ็กซ์เพรสนี่เห็นไหมครับ เนี่ยด้านซ้ายผมจะเป็นโลตัสเอ็กซ์เพรสนะครับผมนะ เพื่อนๆก็เลยไปนิดเดียวเลยประมาณสักร้อยเมตร เพื่อนๆจะเห็นป้ายสยามชัยสยามชัยคานไฟฟ้าสยามชัยแอร์เห็นไหมใหญ่ๆเห็นไหมทางซ้ายมือเห็นไหม เพื่อนๆก็ตีไฟเลี้ยวเลยนะครับ ตีไฟเลี้ยวปุ๊บเลยนะ เพราะบ้านลุงแกติดกับสยามชัยแอร์เลยผมนะเนี่ยถึงบ้านลุงละ อ่ะเดี๋ยวผม เดินลงไป จอดหน้าร้านซักรีดก่อนเขาคงไม่ว่าอะไร <laughs> จอดแป๊บเดียว โอเค นี่เราก็มาจอด ตรงนี้ปุ๊บอ่าเดี๋ยวผมลงมาทักทายลุงก่อนนะ นะนี่ก็เป็นอันถึงแล้วผมบ้านลุง นะ โอเคเดี๋ยวผมถอดกล้องแป๊บ ไป เอ๊ะนะครับ นี่เราก็เดินทางมาถึงบ้านลุง สวัสดีครับ เออ ลุง ทักทายเพื่อนทักทาย เอฟ ซี หน่อย
เฮ้ยยูทูบเบอร์แบบนี้มันทำหนังสือ
<laughs> อันนี้ผมทำเส้นทางมาบ้านลุงเนี่ยผมไปขับตั้งแต่ซอยสิบห้ามาพอดีคนไม่รู้จักไงก็เลยขับไปเรื่อยๆแล้วก็แนะนำเส้นทางมาจนถึงบ้านลุงมาศึกษาพระแท้
จัดก็ใช่เต็มหน่อย
ลุงจัดเยอะใช่ไหมวันนี้ เนี่ยโหพระเต็มโต๊ะเลย
เขาไปนิมนต์ไปที่ขึ้นมา
อ๋อ นี่นะครับ เพื่อนๆก็มาศึกษา พระแท้ที่บ้านลุงได้ตามเส้นทางที่ผมทำไว้เนาะ จะได้ไม่ต้องเอ่อจะได้ไม่หลงทางเนาะก็จะได้มาถูกทาง นะ โอเคครับผมก็วันนี้ก็มาถ่ายคลิปที่บ้านลุงเนาะก็อันนี้เป็นคลิปเส้นทางเดี๋ยวจะทำแยกอีกหนึ่งคลิป วันนี้วันนี้ถ่ายทำอะไรลุง วันนี้ทำคลิปอะไรลุง
ทำที่
แนะนำพระอะไรเนี่ย
ใหม่ๆที่บางอย่างก็มันยังไม่ค่อยได้ออก
พระชุดใหม่ที่ลุง ที่ลุงมันยังไม่ได้โชว์ใช่ไหม
แล้วก็พระที่ไปประกวดได้รางวัลมาเหลืออะไรบ้าง
อ๋อโอเค อ่าวันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับพระ ที่ลุงก็ยังไม่ได้ไม่ค่อยได้ออกมานะ
ค่อนข้างน้อยอ่ะ
ก็จะมีพระที่
เขานิมนต์ไปทั้งหมด
ที่ประกวด
อันนี้เขาก็เอาแล้วให้มัน
โอเคครับ
เขาจองไว้ก็มี
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผม